ถนอมศรีแบบ
เปิดที่ว่า
ตอนนั้นอะที่แบบ
Happy ไอ้ Merry Merry Christmas and Happy New Year
เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนทุกคน
โรงเรียนถนอมศรีศึกษา
ชาหนองซือตือซื่อ
ถนอมซือตู่สู้นะครับอุ้ย คือมันจะมีป้าย Merry Christmas และปีนี้คือเงียบมากมาก
ใช
แต่ความพิ่เศษก็คือ มันมีอะไร ไม่รู้เรา
วันนี้เราล่าท้า
มันมีโพรงหญ้าที่พระเยซูเกิด
ต้นไม้
เป็นพงหญ้าที่ใช้มาทุกปีนะทุกคน
เฮ้ย
คอยเข้ามา
มันเข้าได้ปะวะ
ไม่รู้เขาเปิดประตูต้อนรับไหม
เออกูเข้าละ
เฮ้ยคิดถึงมาก
เขาชื่อว่าอะไรแล้วนะ
ฮะ
เขาคือใคร
อันนี้ก็คือคุณพ่อ คุณพ่ออะไรวะ
ดอนบอสโกไหม
โจเซฟ
คุณพ่อดอนบอสโกใช่หรอ
ไอ้เกือบโดน
นั่นไง ก็ชื่อตึกอะ
อ๋อ
อ๋อ นั่น
คุณพ่อชื่อดอนบอสโกจริงดิ
อุ้ย เปิดซูมไม่ได้วะ
เขาคือใครวะลืม
อันนี้อันนี้เป็นคุณพ่อของตึกอนุบาลหรือเปล่า
ไม่มีชื่อด้วย
ชื่อตึกว่าคาเลโต
อะไรนะ
ตึกคาเลโต
ตรงนี้จอห์นบอสโกคาเรโต
อุ้ย อยากไปย้อนความมากไป
คาเลโตมัน
เฮ้ยมึง
จะมีไอ้นี่เบอร์คุณพ่อตั้งอยู่ที่บันไดอะ
อ๋อ เอ้ย ใช่ แสดงว่าอันนี้ก็คือคุณพ่อ
ดอนบอส
ดอนบอสโก
จอห์นบอส
นี่นะครับ
เป็นพ่อแม่มารี
อันนี้พระแม่มารีกับพระเยซู
ไม่ต้องสืบเลย
อยู่ตรงกลางโรงเรียนเลย
รู้ไหมพระเยซูตอนกำเนิดอะได้อะไรบ้าง
น่าอะไรอ่ะ
กำยาน
กำยาน
หนึ่ง
แล้วก็
ไม่รู้ไม่รู้ละ
ทองกำยานมดยอก
มีแมวด้วย
ทองเหรอได้ทองด้วยเหรอ
ใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้ละ
จำได้ยังไง
โคตรย่อคืออะไรอ่ะ
มดยอก
อุ้ยมึง
แมวโรงเรียนถนอมศรี
พอใจ
อะไรหรอ
กูบอกเลยว่าไอ้รูนั่นน่ะ
โอ้ยกูเคยติด
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆกูเคยรอดออกมาได้
ไม่
เอ้าจริงเหรอทำไมกูติดวะ
ดูดดอกเข็มแถวนี้
เอ้ยเอ้ยตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออ ตอนนี้คือไม่สามารถนะคะข้างหนึ่งก็เข้าไปไม่
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยมึงแมวแมวแมว
ได้นะ
เป็นของเล่นที่โปรดปรานมากๆสำหรับพวกเรา
อุ้ยเชี่ยงูแมวกับงูมึงงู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 
เชี่ย
ฮะอะไร
รู้ได้ไง
แมวแมวเล่นงูอยู่
ไหนแมวกับงู อุ้ยเชี่ย
นั่นไง
แล้วพวกกูมาทำเหี้ยอะไรนี่
อุ้ยแมวเหมือนแมวบ้านเรา
เฮ้ยแมวสวยมาก แมวสีเทาสวยแล้วไหนงู
งูอยู่ตรงนั้น
อุ้ยเราอยากดู
นี่นี่นี่
อยากดูงู อยากดูงู
นี่ตรงนั้น
ไหนไหนไหน
มีคนไหมเอาดี
อันใหญ่ไหมอ่ะ
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
ๆไม่เห็น
ไม่เห็น
ฉกหน้ามึงแน่
มึงไม่เห็นได้ไงตรงพื้นนั่นน่ะ
โอ้ยมึง โอ้
งูลายๆอะเนาะ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่เหี้ย
เชี่ย
ไป
โอ้ยเชี่ยมันมันเป็นลูกงูแสดงว่ามันมีแม่งูแถวนี้ดิเพื่อน
งูมันฉกหน้ามึง
โอ้ยน่ากลัวเรากลับไปดีกว่าเอ้ยไม่ไม่เราไปที่อื่นไม่เป็นไรเราเรา
นั่นไง
ถ่ายทำบล็อกต่อนะครับ
นั่นไง
เอ้ยเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนะคุณผู้ชม อันนี้คือคุณพ่อดอนบอสใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คาเลโต
คุณพ่อคาเลสโตอยู่บนตึกนะฮะนี่ก็คือตึกจะอยู่บนชั้นสองของ
อะไร เขาก็ยัง
ตึกอนุบาลอ่าเฮ้ยมึงเขาจะเขาจะเรียงว่าว่าอันนี้คืออนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม
แล้วก็อันนั้นคือห้องอนุบาลเตรียม
ตรงนู้นอนุบาล
ใช่
อุ้ยคิดถึงเห
อุ้ย
มันมีห้องหัว
รอ
อยาก
เฮ้ย
บอลอะ
พี่สารวัตร
อยากไปเล่นบอลน่ะ
เอออยากเล่นหัวบอล
เออ
เฮ้ยนี่ไงพี่สารวัตรนักเรียนสารวัตรนักเรียน
ไม่เคยเป็น
อุ้ยไม่เคยเป็น
อ้าวเหรอ
จริง
อีพอใจได้เป็นอยู่คนเดียว
ไม่ได้เป็นโว้ย
อ้าวเหรอ
เพราะอะไร
เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังเป็นเด็กเอออยู่เลย
เออ
นี่อุ้ยมีน้องแมว
ไม่รู้สึกว่ามุมนี้เป็นมุมที่สวยมากๆเลย
ไหนมุมไหนอุ้ยน้องแมว
มุมที่มีต้นไม้ปกติต้นไม้มันสูงกว่านี้อ่ะ
โอ้อุ้ยทำไมรู้สึกว่าตอนอนุบาลนี่คือต้นไม้นี่มันดูสูงมาก
ใช่ไหม
ตอนเด็กน้อยอุ้ยอุ้ยวันนี้เรามานั่งทวงเรียนอ๋อมึงที่พวกกูเข้าโรงเรียนมาพวกกูจะมาถ่ายต้นคริสต์มาสค่ะทุกคนแต่ว่า
ใช่
<laughs> เราไม่สนแล้วเราเดินเล่นคือไม่มีอะไรเลย
เออ
แต่ชอบมากเลยนะ
เขาเปิดไว้ทำไมวะทั้งๆที่ไม่มีคน
เขาเปิดให้เข้ามาถ่ายรูปหรือเปล่า
คิดถึงบันไดสีส้มไงสัตว์
เออว่ะมึงเอ้ยทุกคนครับนี่คือบันไดสีส้มนะฮะ
ตึกปาสตี
เออ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย <laughs> ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ปาสตีนี่คือ
ใช้ตูดไถลงมา
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทัวร์โรงอาหารกันต่อนะครับแต่เราเรามาทัวร์ตึกอันนี้ก่อนตึกปาซอตตี อันนี้จะเป็นตึก
ใช่
ตอนอยู่ป หกนะฮะตึกสุดท้ายที่ว่าเราได้เรียนเลย คือว่าเราจะเรียนวนอย่างนี้ใช่ไหม เราจะเรียนประถมเอ้ยเราเรียนอนุบาลก่อนเป็นตึกคาเลโต
ไม่ หนึ่งสองสาม
ดอนบอสโก มาริอาปาซอตตี
เราจะมาเรียนตึกอะไรนะ
มึงชอบตึกไหนสุด
ตึกมาริอา
อันนี้มาริอาเหรอตึกมาริอาเราจะเรียนตอนมสี่มห้ามหก
ไม่ใช่มสี่ปปป
เอ้ยม ปเอ้ยปสี่
สี่
ปสี่ปห้าแล้วก็ปหกเราจะมาเรียนตรงนี้
ปหกเรียนตรงนี้
เฮ้ยปห้ากูก็ได้เรียนตรงนี้แล้ว
ใช่ปห้าถ้าปห้าทับหนึ่งจะเรียนตรงนู้น
บุรีอ่ะ
<laughs>
นี่อันนี้แต่ถ้าถ้าชอบที่สุด ชอบชอบตึกไหนที่สุด
เอ้ยแต่เคย
ชอบตึกไหนที่สุดอ่ะ
ชอบตึกมารีอา
ชอบตึกมาริอา
เหมือนกัน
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 มันเย็นหนอหรือมันอะไรไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าชอบ
ไม่รู้แค่ชอบเฉยๆเพราะชั้นสูงๆมันจะมีแบบ
นี่นะคะคือตึกมาริอานะฮะ
แล้วก็
ห้องแปลกๆไงพวกกูแบบ
แล้วก็ห้องนี้เราจะมี
เนี่ย ห้องมันจะมีห้องสวยๆอะ
ห้องนี้เราจะเรียนคเอ้ยคริสต์
เออใช่นั่นคือห้องเรียนคริสนะฮะ
ศาสนาคริสต์กัน กับอาจารย์
จับอาจารย์ช่อฟ้าหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ชอบกูชอบ
นี่อันนี้คือคุณครูเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือเวทีนี่วันกิตามัดคือเขาจัดเวทีทำไมวะทำไมไม่มีกิจกรรมหรือเขามีตอนกลางคืนวะ
อาจจะเป็นไปได้
โอ้ my gosh แล้วตอนนี้คืออ๋อตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็คือวันที่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ธันวาคมตอนเช้า ใช่ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงอะเพื่อนๆโหคือกว้างมากเลยนะ
ว่า จะบ่ายสองปะ
สนามสนามก็คือสนามดีมากอะแบบโคตรดีอะไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เขาให้เข้าไหมเนี่ย
ไม่รู้มึง
ให้เหยียบสนามไหมวะ
มันไม่ไม่รู้
ไม่มีคนเลย
<laughs> อ่า โอ้ยตึกนี้มันไม่มีประตูอะคือแบบ
ใช่ตึกนี้ไม่มีประตู
ที่กูชอบตึกนั้นอะเพราะว่าแบบชั้นสูงๆมันจะมีห้องแปลกๆที่สวยๆอะ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเรา
ที่ไม่ใช่ชั้นที่กำลังเห็นอยู่ตอนเนี้ย
ห้องห้องสี่
ถ้าเราเดินไปชิดกำแพงนะลองลองอย่างนี้ไปเฮ้ยคือมัน มันมีชั้นสูงกว่านี้จริงๆนี่นี่นี่จริงๆทุกคน
ชั้น
แล้วมันจะมีห้องประชุมข้างบน
คือแต่ละตึกอ่ะ จะมีรูปปั้นเว้ย
ตึก
แต่ละตึกจะมีรูปปั้นเนี่ยอันนี้คือตึกมาริอาก็จะมีรูปปั้นพระแม่มาริอาใช่ไหม นั่นนั่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงหัวมุม
แต่ตึกปาซอตี
ปาสตีจะมีตรงบันได
ยังหาไม่เจอ
มีหรอ
จริงเหรอ
ทางขวาทางขึ้นไปตรงนั้นจะมีรูปปั้น
เชี่ยจำได้ไงวะ
มีหรอ
มีกูจำได้
มีหรออยากไปดูอ่ะ
เออ
จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้เลย
ตอนนี้โรงเรียนมีแค่เรานี่ อันนี้คืออะไรวะลืมละ
เฮ้ยแต่ก่อนที่เอามามาล้างม็อบไม้ม็อบ
อ๋อทำความสะอาดไอ้เหี้ย
เออล้างม็อบ
อันนี้ทำอะไรแล้ววะอ๋ออันนี้
ตู้กดน้ำของนู้นแต่ว่าไม่มีแล้วหมอ
ตู้กดน้ำ อ๋อไม่มีแล้วเฮ้ยที่กรอกน้ำนะประจำสำหรับคนชอบดื่มน้ำฟรีอย่างพวกเรานะ
เนี่ยอีดอก <laughs> กูไม่รู้ว่าทำมาทำไม
อะไรวะ เออมึงไอ้อันนี้นะถ้าไม่ไม่เดินถ้าเดิน
เคยเดินตกไหม
เคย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 
ไม่ดูนะ หัวแตกอ่ะคือแบบ
กูไม่เคยเดินตกโดน
มันสูงมากมันก็แบบอย่างเงี้ย
เดินตกแต่แบบ กูก็ไม่รู้ว่าทำมาทำไม
แต่จำได้เลยอ่ะตรงนี้จะมีแบบที่แยกที่แยกขวดน้ำตรงนี้กับขยะทางขยะตรงนี้
แต่ตรงนู้นสวย มากๆ ที่เป็น
ใช่ปกติเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่วางถังขยะเนาะ
แล้วครูกิติก็จะถือไม้มา
<laughs> จำได้ดีว่ะความทรงจำ
เออว่ะ
แยกขยะด้วยนะ
โคตรคิดถึงเลย
อุ้ยบอร์ดบอร์ดแบบให้เด็กมาทำ
ใช่ ทำไมไม่มีแบบประกวดบอร์ดว่าแบบบอร์ดห้องไหนสวยสุดอะไรเงี้ย
บทสวยนะ ตรงไหนมั่งนะที่ โห
กูชอบตรงนี้สวยมาก
ใช่ตรงนี้คือแสงลงอ่ะตรงนั้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะ
อุ้ย สนามแบบนั้น
เว้ยลดแสงก่อนนี่สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนั้นทุกคน นี่สวยมาก
เฮ้ยมึงมึง
โอ้ my god
เหี้ย
อันไหนอะคือรูปปั้นของ ตึกปาสตีอะ อ๋อแล้วมันจะมีสะพานเชื่อมอยู่ตรงนั้นนะ
เออนึกถึงสะพานเชื่อม
ชอบมากเลยนี่เห็นไหมคือตึกมาริอามันจะมีสูงมากทุกคน นี่อุ้ยสวยมากเลยเชีย
ใช่มุมนี้สวยมุมนี้สวยมาก
สวยมากจริงๆคือแบบเอาไว้มองท้องฟ้าเพลินๆอะแล้วคือมันจะถ้านับจากตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีเท่าไหร่ชั้นวะ
สี่ชั้นชั้นล่าง
สี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่
ชั้นสี่จะเป็นห้องประชุมชั้นสามจะเป็นห้องคอม
ก็ยังทำให้ตกลงมาได้อยู่ดี
โอ้น่ากลัวว่ะ <laughs> เออน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยถ้า ต้องเดินดีๆแต่ตึกสวยตึกสวยมากชอบชอบโรงเรียนสะอาดมากอะรู้สึก
จริงอุ้ยมีคนด้วยว่ะ
โอ้ตายแล้ว
เชี่ยนึกถึงห้องดนตรีห้องนาฏศิลป์เลยอะ
ก็ อันนั้นจะเป็นทางหลังโรงเรียนไปนู่น นี่นี่นี่ไงอันนี้คือ
อันนี้คือสะพานเชื่อม
สะพานเชื่อม ชอบมากเลยอะลมมันน่าจะสวยมากเลย
ระหว่าง ตึกมาริอากับตึกปาสตี
เออ
ทำไม
เหมือนเดิมอยู่
อันนี้อะไรวะอ๋อบ้านพักเหรอ
ตรงนี้จะเป็น ที่จอดรถ
อ๋อทำใหม่แล้วนี่สวยมากเลยอะ
สุดปังว่ะ
อ่าอันนี้คือห้องน้ำในตำนานนะครับทุกคน
เฮ้ย
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือห้องน้ำหมดเลยนะ
ชอบฟังเสียงในห้องห้องน้ำพวกนี้บ่อย
จริงเหรอมึงกูวันวันก่อนเมื่อก่อนเอ้ยกูฝันถึงบันไดกลางไอ้เหี้ย
ๆเนี่ย
ให้ให้รีวิวห้องน้ำไหนที่ดีที่สุดในตึก
ฝันถึงเดินมาเข้าห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำไหนดีที่สุดในตึกวะ
อ่ะ
ห้องน้ำครูไอสัตว์
ไม่ไม่ไม่มึงชอบตึกไหนแบบว่าห้องน้ำตึกไหน
อยู่ไหนวะ
ห้องน้ำตึกไหนอ๋อที่รู้สึกว่าเข้าแล้วสบายตูดที่สุด
เออ เข้าแล้วสบายตัว
เอิม
แล้วสบายใจ
ไม่น่าใช่ห้องน้ำตรงตึกตึกตึกมาริอานะ
อืมไม่ชอบเลย
ชอบห้องน้ำอนุบาลแค่นั้นแหละ สะอาด
ห้องน้ำตึกมารีอาจะไม่มีห้องน้ำชาย
แต่ห้องน้ำนี้ก็พอเข้าได้นะ
จะมีแต่ห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอ
ห้องน้ำนี้
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำชายตึกมาริยาไม่มีไม่มีตึกห้องน้ำ
นี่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 เออเออนี่ห้องน้ำนี้อ่ะน่าจะโอเคมั้ง
เนี่ยห้องน้ำครูหญิงเนี่ย
อันนี้ผู้ชาย
<laughs> อยากเห็นห้องน้ำไหมทุกคน <laughs> แง้มประตูให้ มันจะเป็นไงวะเดี๋ยวกูดูก่อน เออเออห้องน้ำครูอันนี้ อ่าอันนี้จะเป็นห้องน้ำนักเรียน
เว้ยรู้สึกว่าข้างหลังมันจะมีมอส
เนี่ย ตอนตอนเข้าค่าย
นี่กูชอบมาล้างหน้าตรงนี้นี่
ใช่เหมือนกัน
ตอนเข้าค่ายอ่ะผู้ชายได้มาอาบน้ำตรงนี้
จริงเหรอ
ใช่หรอ
ใช่
เนี่ยเพื่อนกูเคยเลี้ยงกบไว้ในนี้
อีดอกห้องน้ำดีสัตว์ เออห้องน้ำโอเคอยู่ห้องน้ำเยอะเฮ้ยมีห้องน้ำไม่ใช้เยอะจริงนะ
มันก็เฉย
รู้สึกแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องแย่งกันอะ
ใช่
ๆเนี่ย
ไปไหนอิง ไม่แต่ประเด็นคือ แม่งลิงก์กับห้องน้ำชายเลยเว้ย
แต่แต่ห้องน้ำหญิงอ่ะตรงตรงฝั่งเนี้ยรู้สึกแบบว่า privacy มากเลยอ่ะแบบว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่เออเออใช่รู้สึกว่าห้องน้ำหญิงฝั่งนี้มันดู privacy มาก
มัน มันมันมันแบบว่าไม่ต้องปีนปีนปีนก็ไม่ไม่เห็นอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะแบบเป็นทึบมากเลย
ใช่แต่ห้องถ้าฝั่งเนี้ยมันเห็น
กูก็ยังไม่เข้าใจว่าข้างบนนั้นมีไว้เพื่ออะไร
<laughs> เอาไว้ระบายอากาศเออเออเชี่ยเออว่ะทำไมมันมีด้านบนวะไอ้เหี้ยประตูลึกลับ
เออ
ปิดไว้ก่อนแล้วอันนี้คือห้องน้ำชาย
โอ้ ไอเนี่ยสไลเดอร์แสบตูด
เอ้ยเออสไลเดอร์แสบตูดนี่จริงไอ้เหี้ยโคตรร้อนเลย
แต่ตาด้วย
จริงเนี่ยสัตว์
อันนี้ห้องน้ำชาย ไม่เคยเข้าอ่ะไอ้สัตว์
มาเดี๋ยวเข้าให้
ใช่
<laughs> มึงมึงไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็ได้ เออว่ะ
ไม่แล้วแบบทางด้านในอ่ะมันก็จะเป็นแบบทางซ้ายของห้องน้ำหญิงเว้ยแล้วแบบ
อ๋อเออใช่มันลิงก์กัน
มันมันก็สามารถปีนกันมองเห็นอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่มีความ
เออกูเคยตะโกน
อ๋อ
privacy เลย
เออเวลามันมีคนมาคุยกันนั่นคือได้ยินหมดเลยอะ
เออ
แต่ว่าข้างๆมันเป็นห้องน้ำครูแบบมันน่าจะไม่มีใครมามาตะโกนเลยเนาะ
ห้องน้ำคุณครู ใช่ใช่ใช่
เนี่ย ชอบเข้าห้องนี้สุดละ
เออห้องห้องน้ำครัวใช่ไหมแล้วก็
อันนี้คือห้องดนตรีอ๋อ
นี่
เขาทำทึบมากเลย เฮ้ยโรงเรียนแมวเยอะว่ะ
จริงก่อนหน้านี้กูไม่เคยรู้สึกว่ามีแมวเลย
เมื่อก่อน
มีแต่หมาตัวสองตัว
อืม
ใช่ใช่เชื่อเลยนะไอโชค
ไอโชคเหรอไม่ใช่
ไม่รู้ ไอ้มาร์ค
เฮ้ยน้องแมวมีปลอกคอด้วย
กูยังตอนเด็กตอนเด็กรู้สึกว่าไอเนี้ยกูเป็นคนที่ปีนเก่งแล้วแบบรู้สึกว่าสูง
สวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยฮะ มึงคลิปกูยาวสัตว์อะ
เพราะว่ามีพี่สภามานั่งเฝ้าไม่ให้ขึ้นข้างบนตึก
ใช่
ไม่คือ
เอาของนู้นเข้าไปดิ
ชอบความโล่งโจ้งของตึกมากมันกล้อง
ใช่
อืม
อันนี้ก็คือรูปปั้นตึกปาสตีแค่มาดูรูปปั้นก็พอแหละ อ๋อนี่ไง มีอยู่อันนึงจริงๆด้วย
มีรูปปั้น
แล้วก็ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นตึกเรียนละ
แล้วก็นี่
แต่ชอบนะ
ปีน
ไม่เก็บรูป
เอ้ยห้องพละห้องสหกรณ์
นี่ไงสามารถสามารถของจริง
นี่ห้องสหกรณ์นี่ห้องพละ
สหกรณ์ที่อีดอกเปิดทีนึงก็คือมึงอีเหี้ยเปิดแม่งโคตร
ห้องสหกรณ์จะเปิดทุกตอนเที่ยงแล้วกูชอบมาสิงอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ย
มานั่งขายของแล้วหมดหมด
ความสากล
หมดเงินไปกับปากกาที่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ทำไมเพราะมันเป็นแบบว่าเป็นปากกาแบบจุ่มแล้วก็ใส่ไส้ไปด้านในอ่ะเก็ตไหมแล้วแบบ
สหกรณ์ สหกรณ์นี่คือถ้าเข้าไม่ทันก็คือแบบเป็นอะไรที่เข้ายากมากอะรู้สึก
อย่างนั้น เออ
เออ
เปิดแค่ตอนเที่ยงตอนเดียว
กูคิดถึงตรงนู้นมากเลยอะไปเดินตรงนู้นดิ
เออว่ะเนาะ
ขอประชุมไหม
ใช่ใช่ใช่ที่สมัยก่อนเราไปเต้นคริสต์มาสใช่นี่แหละบันไดกลางรู้สึก
เออ
โอ้
อุ้ย
มึงตรงนี่นี่ทุกคนทุกคน มีอะไรจะบอก ตรงนี้ตรงนี้คือที่แห่งความทรงจำคือวิ่งวิ่งกับพอใจแล้วตอน ตอนนั้นแล้วฟันหน้าก็หาย
ไอ้เชี่ยกูยังจำได้เลยกู
เชี่ยเอาตรงนี้เหรอกูนึกว่าที่ที่สนามเด็กเล่น
กูวิ่งอยู่กับไอ้เชี่ย
ตรงนี้เลยแบบวิ่งกับพอใจแล้วแบบ
มึงกูเชี่ยกว่านั้น
โคตรน่ากลัวเลย
ฟันหน้ากูหาย
จำได้ไหมที่มันเคยมีแบบ
อะไร
ต่อแถวเข้าแถวตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ที่ลานอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะ
เออ
แล้วกูอ่ะ
อ่ะหน้าเสาธงอยู่ตรงนี้
กู ใช่ตรงที่เสาธงใช่ปะ
เออเออเออใช่
แล้วกูอ่ะเดินมาจากตรงนั้นแล้วกูมาสะดุดล้มตรงนี้
เชี่ยแม่งแล้วคือเสาธงอยู่ตรงกลางนี่เลยทุกคนไอเสาน้ำตาลเนี่ยโคตรกว้างโคตรใหญ่เป็นจุดโฟกัสไม่โคตรโฟกัสอะ
ใช่ ใช่ แล้วกูสะดุดล้มข้างเสาธง แล้วคนยืนอยู่เต็ม
แล้วแล้วทุกคนก็จะมาเต้นแอโรบิกกันตรงนี้
เออเออใช่ใช่ใช่เออเต้นเต้นเพลงเต้นเพลง
ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ตอนเช้า
มันมันจะมีแท่นแท่นน้องมึงแต่ว่า
ใช่
เออ
แล้วก็จะมีพวกพี่สภา
แล้วก็เสาธง
มาด้านหน้า
เออ
แล้วก็เอ้ยหรือไม่ก็ตัวแทนห้องตัวแทนห้องห้องละหนึ่งปะ
ห้องละ
ใช่ใช่
คู่ปะห้องละคู่
หนึ่งหนึ่ง
มันต้องมีตัวแทนห้องแล้วก็พี่สภา
หนึ่งเหรอ
ใช่แล้วก็มาเต้นด้านหน้าแล้วก็มีคนคุมด้านหลังอีก
อ๋อพี่สภา
ก็มีคนคุมด้านหลังด้วยเหรอ
มี
นี่อุ๊ยต้นกีตามา
นี่ต้องคิดว่า สวยนะ
น่ารักอ่ะต้นคริสต์มาส handmade
นางแยกกึก
อุ้ย เจ๋งแฮะ My last Christmas
สวยมากเลย ไม่ รักทำไมไม่บอก
I gave you my heart Next day I gave it away
You gave it away This
This year
to save me from tears
Save me from tears I give you someone special
I give you the song
Special อันนี้ก็คือเป็น อะไรเอ่ย
เวท
เวทีนะครับ
ี
วันปัดฉิมใช่แล้วก็วันปัดฉิมด้วยแล้วก็จะมีแบบว่ารุ่นพี่ก็จะนั่งกันตรงนี้ผู้ชายตรงนี้ผู้หญิงตรงนี้แล้วแบบต่อแถวกัน
ฉันผ่านมาหมดแล้วเธอ
เออเออเออแม่งคือกู
คือถ้าถ้าเรา
ตอนที่ผ่านตรงนี้กูโคตรฟูเลยมันจะเป็นแบบสองฝั่ง
ใช่
เออ
สองฝั่งผู้หญิงนั่งเข้าหาผู้ชาย
ก็คือ เราเรายืนตรงฝั่งนี้ใช่ไหมแล้ว
หันหน้าเข้าหากันแบบนี้
ใช่
น้องก็จะเดินมาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็
ใช่น้องนี่เหรอจะไปเป็นน้องอยู่ตรงนู้น นี่ใช่ไหมเขาจะเป็นแถวมาแบบนี้เลย
ใช่
ปหนึ่งมาก่อน
มันจะเป็นสองแถวแยกระหว่างพี่พี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชาย
แล้วก็แบบ ใช่ให้เราเลือกว่าเราจะไปแถวผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่
แล้วก็มีของเยอะมาก
แล้วแล้วแล้วน้องมาเราก็จะแกะลูกอมแล้วก็ป้อนน้อง
ใช่
เออแล้วก็มาจริงมึงคือแบบมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยตอนไม่ทุกปีอะไอ้สัสกูจะเล็งก่อนเว้ย
อืม
กูกูเล็งก่อนว่าเชี่ยแถวไหนแถวไหนของกินเยอะวะ
ให้ใครดีวะ
เออ
แถวไหนของกินเยอะวะ
เฮ้ยอันนี้เหรอเฮ้ยไม่เชื่อเหรอ
เออกูเล็งกูเล็งเออ
แถวแถวไหนแบบว่าคนรู้จักเราเยอะถ้าคนรู้จักเราเยอะแบบเขาจะให้แบบว่าลูกอมเยอะมาก
เราจะได้เยอะ ไม่แล้วถ้าไปแถวผู้ชายมันจะไม่ค่อยได้เว้ยผู้ชายจะไม่ค่อยให้ของเท่าไหร่
ใช่พี่พี่ผู้ชายจะไม่ให้ของแต่พี่ผู้ชายจะแบบว่าให้ลูกอมเม็ดนึงแล้วแกะแล้วก็ป้อนให้สมมติว่าคนเนี้ย
เออ อุ้ยแต่ moment นะ <laughs> moment นะ
เออ แต่แต่ตอนนั้นตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรไงตอนนั้นอยากอยากได้ลูกอม
<laughs> ไม่ได้คิดอะไร
เมื่อตอน
เออ
แต่ตอนนี้นะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้คิด
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คือจะวิ่งเข้าแถวผู้ชายก่อน
ไม่แล้วแล้วตอนนั้นอ่ะกู
ก็จะไล่แดกดูอมทุกคนเลย
อื
เออ แล้วแล้วเนี่ยเคยแบบว่ามามาแถวมีผู้ชายแล้วแบบไอ้เหี้ยขนมยังไม่ได้หนำใจกูต่อต่อ
เอ้ยมันต่อได้เหรอ
แล้ว เออต่อได้อีก
มันได้แต่ว่าอาจารย์บางคน
เนี่ยนานยัง
ใช่ใช่อาจารย์
ไอเนี่ย
ใช่ใช่
ปั๊มอะปั๊มปั๊มที่แขน
เออเออแต่แต่แต่นี่ไงแต่นี่ไงแอบ
แต่เขา เขาให้เดินทุกมอเลยเนาะใช่ไหม
เออแล้วก็แบบว่ามามาพี่ผู้หญิงอีกแล้วเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมรุ่นพี่ผู้ชายต้องแบบแกะลูกอมให้ใช่ไหมแบบคนเนี้ยแกะรสลิ้นจี่ให้อีกคนนึงมะขามอีกคนนึงโอ้โหโค้กแล้วมันผสมกันสามสามเม็ดอยู่ในปากก็
เออมึงเต็มปาก คือถ้าไม่กินก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่แต่คือถ้าไปแถวผู้ชายมึงจะได้คนละเม็ดเว้ยถ้ามาแถวผู้หญิงอ่ะมึงจะได้ทีละสองเม็ด ในปากอ่ะ
ใช่
เขาแกะรอไว้อ่ะคือน่ารักมาก
มึงซิสเตอร์
ไหนหรอ
นู่น
ค่านิยม
ไหน sister
สอนไม่ได้
มีซิสเตอร์เดินมา แล้วนู่น
Oh my god sister
นู่น
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
สวัสดีก่อนไอ ไอเคน sister มา
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่
ขออนุญาตนะคะ
ไหนอะไรยังไงไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มานานเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ไม่ได้มานานเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ทีหลังก็มาบ่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
sister ใจดีมาก อ๋ออันนี้คืออันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปต่อ ของค่ะ
เอ้ยตรงตรงนี้คือหลังหลังหลังโรงเรียนเอ้ยหลังหลังแสดง
มันคือทางเดินเชื่อมไป
คือ
ใช่
วันคริสต์มาสจะมีที่ที่มากั้น ตรงนี้ก็คือจะไม่ให้คนคนนอกเห็นเห็นด้านในว่าเราแสดงอะไร
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
นี่คืออีหยัง
เออเชี่ยเก้าอี้นี่คือแบบนั่งมาหลายสิบตูดมากเลยทุกคนมัน
จริง
โคตรเก่าโคตรแบบ
เอาไปใช้วันแม่วันนู่นวันนี่วันพ่อ
เออเก่ามากๆคือไม่พังได้ไงนี่คือถามจริง
แล้วแล้วห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องครูเทียนป้าใช่ไหม
ใช่
มนเทียนป้าชื่อเต็ม
ใช่อาจารย์มาเชียร์
อาจารย์ครูมนเทียนใช่ไหมแล้วจำได้ว่า
เออ เคยเข้าไปนั่งน้ำเย็นอยู่
เออ
นี่ไงห้องน้
เงินใช่ใช่
เออว่ะห้องน้ำ
แล้วแล้วเงินหายก็จะมามาติดต่อครูมนเทียนในห้องนี้แล้วจำได้ว่าครูมนเทียนอะสอนศิลปะ
ำใช่ใช่
แล้วเราอะ วาดแค่ <laughs> แตงโม
อืม
แล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ระบายสีพื้นหลังครูให้สูตร
เชี่ย
คุณลูกรักจานนะเว้ย
อาจารย์อาจารย์บอกว่าด้านหลังมันโล่งเกินไปไม่สวยไปทำมาใหม่
ไม่ได้ด้วยเหรอ
แล้วนี่แค้นแค้นมากเพราะตอนนั้นระบายสีน้ำอย่างสวยเลย
ที่ที่มีความทรงจำที่ไม่ดี
เออไอเชี่ยมึงมือกูลอก
อ่าฮะทำไมอ่ะ
อยู่ๆก็ต้องมาล้างจาน
อ่า นี่เคย
อืมทุกปหกเวนอุ้ยเชี่ย
แต่ แต่เนี้ยชอบชอบหนีเวรแล้วก็แบบบางบางวันก็จะมา แบบล้างใช่แล้วก็แบบบางบางวันที่มีเวรอ่ะหรือไม่ก็บางวันที่แบบ
มาบ้างไม่มาบ้างเหรอ
ไม่ต้องทำเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องล้างอ่ะก็คือแบบวางวางหนีเลยวาง
อืม
ฝั่งนี้ก็เป็นที่ที่อาจารย์นั่งกินข้าวอะ
อ๋อเออ
อุ้ยบางแบบว่าตอนเย็นอ่ะถ้าสมมติว่า
เออ
จำได้
เราเราลงมาแล้วแบบ ทุกคนอ่ะ ต้องต้องโดนใช้งานให้ยก ยกอันนี้ขึ้น
ยกเก้าอี้ขึ้น
ยกเก้าอี้
มัน
เออ
ขึ้น
เป็นเวรโรงอาหารนี่ใช่ไหม
เออมีด้วยเหรอวะเวรโรงอาหาร
ใช่ มีมีมีแบบจะจะ
มีมี จำได้
มันเวรจัดจานเวรล้างจาน
ประมาณ มันมันแบ่งตาม
วัน
มปะ
แบ่งตาม
อืม
ไอ้ปอ
เป็นเออใช่
ตามชั้น
เขาจะมีอะไรให้พวกกูทำให้ให้
ตามชั้นเป็นวันเป็นวันไป
ให้นักเรียนทำเยอะ
ใช่บางบางแบบว่าบางชั้น
แค่นักเรียนมาถูมาขัดอะไรนี่แหละก็ไม่มีอะไรมาก
สมมุติว่าปหกอ่ะ ปหกก็อาจจะแบบว่าตามตึกตรงนี้
ยกโต๊ะ
ปสี่ก็ตึกตึกนี้ชั้นสี่ปะเอ้ยชั้นชั้นสามปะ แบบว่าเช็ดเช็ดตึก
อืม ใช่
มีหน้าที่ให้พวกเราได้แบบช่วยช่วยเหลือตัวเอง
ใช่แล้วปห้าน่าจะยกไอ้นี้แหละ
มันจะมีเวรประจำวันแล้วก็เวรที่ big cleaning
เออเออมี big
ใช่ใช่ใช่มันจะ
จะมีวัน
cleaning
มีวันวันทำความสะอาดแล้วแล้วโคตรโคตรชอบวันทำความสะอาดเพราะไม่ต้องเรียน
ไอ้เหี้ยมึงเออมันก็ดีแต่กูต้องไปล้างม็อบนี่กูโคตรเหนื่อยเลยอีเป็ด
เว้ยแล้วตรงแล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ่า
อ่า
ที่ที่ธง
น้ำน้ำ
น้ำเอออันนี้คือโซนขายน้ำโดยเฉพาะเลย
ใช่
ไข่น้ำกับพี่ธง
ก็จะมี
เออ ใช่จะเป็นน้ำปั่น
น้ำส้มน้ำ บุมอะไรนะเขาเรียกว่าบูฮาวายอะไรพวกนี้แหละ
แพ็คไว
นี
แล้วนี่ก็จะเป็น
่ อันนี้จะเป็นโซนขายอะไรอะ
เอ่อพวกขนมพวกเอ่อไข่ปิ้ง
ขนม มันจะเป็นล็อก เออเออ
พวกไส้กรอกพวกลูกชิ้น
ก็ อืมอันนี้จะเป็นโซนเบา
แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
ๆนี่ไส้กรอกอะไรอย่างงี้
เอ่อ โรตีแล้วเราก็จะพูดว่าใส่นมเยอะ
มีที่ให้เข้าแถวด้วย
<laughs> ใส่นมเยอะๆอุ้ยอันนี้
นี่
ๆอ่า
นี่สำหรับช่วงล็อกดาวน์อย่างนี้นะฮะ
เป็นระเบียบเหรอ
ตรงนี้จะเป็นอะไรอ่ะจำไม่ได้ละ
ดีว่ะ
จริง
อันนี้ขายไส้กรอกไหมถ้าจะไม่ผิด
ใช่ความจริงตรงเนี้ยขายไส้กรอก
ไอ ไอพวกของของกิน
เอ้ยสโลแกนโรงเรียนรักรับใช้และให้อภัยนี่เอาแค่นี้พอนะข้างขวาไม่เอา
เออใช่ใช่
นี่รักรับใช้และให้อภัยโอ้สุดยอด
ใช่ใช่ภาพนั้นไม่เกี่ยว แล้วก็ตรงนี้ในตอนเที่ยงตรงนี้ในตอนเที่ยงจะเป็นข้าว
ขายข้าว
แต่ถ้าในตอนพักเย็นก็จะเป็นพวกลูกอมขนม
เออ
ห่อแบบพวกโอริโอ
ไอ้กูชอบมาซื้อ
อันนี้ก็จะเป็น
โดโซะ
มาก
ที่เก็บจานปะ อะไรปะ
รู้สึกว่าจะใช่
ไอ้นี้คือช่วยเรียบเรียงกระดาษ
อ๋อนี่
แบบว่าเก็บกระดาษอ่ะ
มันจะมีที่วางจานไว้ตรงนี้นี่
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
เออเวลาที่ซื้อข้าวจากตรงนี้
จำได้ว่ามันมี
อ่า
มีที่วางจาน
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผูข้าวเว้ยถ้าเป็นปหนึ่งถึงป
ต้องเก็บจานเอง
อ่าใช่ใช่ปหนึ่งถึงปสามอ่ะจะเป็นข้าวข้าว
ปสามสี่เหรอ
เดี๋ยวนี้ปสี่แล้ว
ฟรีปะ
เออเขาจะเป็นข้าวแบบข้าวจานอ่ะ
มันไม่ใช่ข้าวฟรีอ่ะมันผูกข้าวมันต้องจ่ายตังค์นั่นแหละ
อ่าอ่ามันต้องจ่ายข้าวแล้วก็แบบว่าต้อง
อืมก็
แบบว่าเขาจะจัดข้าวมาให้เป็นเซตเซตเซตเราก็จ่ายไปในค่าเทอม
ใช
เออ่
ใช่แต่พอปสี่ขึ้นในในสมัยเราก็
อืม
มาซื้อกินเองแต่นี่ก็ไม่เคยซื้อเลยนะข้าวโรงเรียน
เราคานขึ้นไปด้านบนเลย
เฮ้ยเราทรงไม่พลาดตรงนี้มีความทรงจำที่สดใส
อะไรหรอ
in love
อ่า
อุ๊ยอะไรอะอยากรู้ด้วย
อุ๊ย
อีดอกค่ะ
ความรักสมัยปประถม
ตอนตอน
<laughs> โคตรจะเฮีย
อันนี้ตอนป
เราประถมกูยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลย
ป
เจแดนเนาะ
มึง
ปห้าปสี่เราก็จะมานั่งกันตรงนี้
อืม
ชอบมากนี่
หรือไม่ก็ตรงตรงนั้น
พวกมึงจะมีแบบพวกพี่สภาที่สนิทใช่ปะล่ะ
ก็คือ ใช่ใช่ใช่
อืม
แบบพวกพี่ในอันนี้ใช่ปะพี่อะไรวะพี่ในวงโยแต่กูไม่มี
เออเออ
อ่าพอใจอ่ะสนิทสุดนี่นี่ก็คือแบบ ไปอะไรก็ไม่รู้ในวงโยคือแบบ
อืมห้องกูไม่ได้อยู่วงโย
จำไม่ได้ด้วยว่าเป่าอะไร
รู้สึกว่าพวกมึงอ่ะจะอยู่วงโยกันทั้งหมดเลยทุกคนที่เป็นเพื่อนกู
แต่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 รู้สึก
เออ
แต่กูไม่อยู่คนเดียว
ว่าแต่รู้สึกว่าเนี่ยอยู่วงโยแล้วแบบเจือจางมากคือ
<laughs> เจือจางไอ้เหี้ย
คืออาจารย์ไม่สอนกูด้วยจ้าอาจารย์แบบว่าเรื่องมึง
อุ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่านินทาเยอะไอ้สัสกูถ่ายอยู่
จางไปกับสายหมอกไปเลย
ใช่แล้วแล้วแล้วทุกคนอ่ะก็คือเป่าทำเป็ดเป่า
อุ้ย
เป่าแซกโซโฟน
เออ
ส่วนใหญ่เป่าทำเป็ดกันเนาะ
แบบพีพีเป่าทำเป็ด
ใช่ส่วนใหญ่เป่าทำเป็ดกูกูเป่าแซกโซโฟน
เอ่อ พอใจเป่าแซกโซโฟนแล้วกูเป่ายูเล็กมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่ามันมันมันโคตรใหญ่มันไม่เล็กมันใหญ่มากแล้วตัวกูเล็ก
อืม ไอ้เขียนตัวเล็กเปียกเลย
เออมันมันมันเป็นกลมๆแล้ว
เออเออจำได้
อาจารย์อ่ะก็แบบว่าเออให้ทำอะไรก็ไม่รู้แบบว่าให้ให้มาโคตรใหญ่แล้วตัวกูเล็กอ่ะ
ชิบหายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยเพื่อนไอ้สัตว์บ่ายสองครึ่งเลยไอ้เหี้ย กลับบ้านแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับปิดรายการบ๊ายบาย โอ้ยไปซูมขึ้นฟ้าก่อนคอนเซปต์กู
เอาไงจะเรียนไหมเนี่ย
คอนเซปต์กูคือซูมคลิปขึ้นฟ้าเพื่อปิดคลิป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปไปไป
หาท้องฟ้าก่อน
หาฟ้า
สำหรับวันนี้ก็
ไปก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ
Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year เจอกันนะทุกคนขอบคุณที่ดูจนจบนะอี